สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับหลุนชูโชคครับผมมื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งโคกหนองนาพื้นที่สี่ไร่นะครับพิกัดแปลงนี้อยู่ที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัด อุดรธานีนะครับผมมาเบิ่งกันว่าสระแปลงนี้มีอีหยังแหน่มื้อนี้คลิปสั้นๆเด้อครับบ่ไปยาวเว้าแบบสรุปสรุปว่าการเฮ็ดงานเป็นจังได รายละเอียดงานแปลงนี้เป็นจังไดและก็ผู้ที่อยากได้คำปรึกษาอยากสิเฮ็ดโคกหนองนาเบิ่งคลิปนี้แล้วอาจจะมี สาระดีๆหรือว่าอาจจะตอบโจทย์ในความคิดของท่านได้นะครับผม ไปกันเลยครับ การเฮ็ดโคกหนองนานะครับผมสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือเรื่องของน้ำสิ่งที่ต้องออกแบบไว้ก็คือเรื่องของน้ำตำแหน่งของการขุดสระให้เป็นตำแหน่งที่เฮาสามารถใช้ความเย็นของสระขึ้นไปสู่โคกหม่องที่เฮ็ดบ้านได้นะครับผมตรงที่เฮาจอดรถตรงพุ่นคือโคกสร้างบ้านนะครับตัวนี้สิมีคล้ายๆว่า อ่าน้ำอ้อมโคกหรือว่าน้ำอ้อมบ้านเฮ็ดให้บ้านเฮาเย็นนะครับผมนี่คือการออกแบบสระแล้วก็เรื่องของการเฮ็ดเป็นสเต็ปเฮ็ดเป็นสั้นเป็นรูปทรงพีฟอร์มนะครับผมเลียนแบบธรรมชาติเฮ็ดแบบนี้นะครับผมมันจะดีต่อการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปูเลี้ยงปลาและก็เรื่องของการป้องกันการพังทลายของชั้นดินนะครับผมนี่คือการขุดสระของทีมงานเฮาครับ หลังตรงนี้ตรงที่พี่น้องเห็นก็คือการจัดการเรื่องของระบบน้ำครับผมแปลงนี้น้ำมาหลายต้องมีการออกแบบวางท่อขุดคลองให้เป็นบายพาสระบายน้ำบ่ให้น้ำมุดเข้าไปถมที่เฮาได้นะครับผมแล้วก็บ่ให้เกิดปัญหากับข้างเคียงได้นะครับนู่นตรงพุ่นจะเป็นการวางท่อขนาดหนึ่งเมตรนะครับผม แล้วก็เห็นเป็นทางเข้าตรงนั้นนะครับผม ว่าโคกหนองนาก็ต้องมีพื้นที่โคกที่เอาไว้เฮ็ดสิ่งปลูกสร้างปลูกต้นไม้นะครับ สามารถเฮ็ดเป็นหม่องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สามารถเฮ็ดเป็นหม่องปลูกผักปลูกหญ้าตรงนี้นะครับผมขั้นล้อมข้างสระตัวนี้มีความกว้างอยู่ที่หกเมตรครับผมเฮาสิเห็นว่า โซนโซนนี้นะครับผมสิมีความใกล้น้ำนะครับผมมีความใกล้กันกับคลองไส้ไก่นะครับมีความใกล้กับน้ำด้านหลังเฮาปลูกต้นไม้เฮาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เฮาจำเป็นต้องใส่น้ำครับการเอาน้ำขึ้นมาใส่ก็สิเฮ็ดให้เฮาสามารถใส่น้ำได้ง่ายนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยการมีคันล้อมใหญ่เฮาสามารถปลูกเป็นอุโมงค์ต้นไม้ได้สำหรับที่แปลงนี้ด้านหลังนะครับผมคันล้อมกว้างหกเมตรจะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้รถสามารถแล่นอ้อมได้ครับด้านข้างที่เฮาเห็นเป็นสันๆอยู่นั่นก็คือในเรื่องของการป้องกันน้ำจากป่าอ้อยที่สิกระโดดข้ามที่เฮาเข้ามาได้นะครับผมอย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าน้ำนะครับผมบ่สูงสำคัญหน้านั้นมันก็สิสามารถอ่าบ่สามารถกระโดดข้ามเข้ามาได้นะครับผมมันก็จะวนไปตามทางอื่นๆที่เฮาได้จัดการออกแบบไว้นะครับผม ด้านซ้ายเอ้ยด้านขวาที่เฮาเห็นฝั่งนี้นะครับเด้อก็สิมีการคลุมฟางนะครับป้องกันนาดินสไลด์แล้วก็เฮ็ดเป็นการ สะสมความชื้นในพื้นที่นะครับผมเป็นการบำรุงดินอย่างดีเลยนะครับผมคลองไส้ไก่ที่เราเห็นนะครับขนาดความกว้างอยู่ที่สามเมตรครับผม อ่ะขออภัยครับความกว้างสี่เมตรครับความลึกลงไปสองเมตรครับดินที่ได้ตัดนาดินขึ้นมาแล้วก็ว่างไว้ตรงที่ผมกำลังย่างตอนนี้นี่ครับผมตัวนี้คือคันล้อมครับผมคันล้อมกว้างๆสวยๆรถสามารถแล่นอ้อมได้ปลูกอุโมงค์ต้นไม้ได้นะครับผมเห็ดเป็นมองเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูได้หมดเลยนะครับนี่คือการออกแบบที่ดีครับ ด้านข้างหลังไปนี่ก็สิเป็นนาข้าวครับผมประมาณสองงานสามารถเฮ็ดนาข้าวได้เฮ็ดแบบปลอดสารเคมีได้นะครับผมบ่ถือว่าเป็นงานหนักสามารถดำเองได้เกี่ยวเองได้นะครับผมโดยที่หนึ่งแรงงานหรือว่าหนึ่งคนนะครับผมนาข้าวก็สิสามารถปลูกพืชอย่างอื่นได้นะครับบ่ว่าสิเป็นบักบวบบักอื้อบักแตงบักเขือนะครับแล้วแต่เฮาสิปลูกใส่เลยนะครับในคันนาหรือว่าในตัวนาเองก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าเฮาสิสามารถบริหารจัดการจังไดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเฮาสิมีสระน้ำเป็นหลุมขนมครกตรงนี้ครับผมสามารถดูดน้ำขึ้นไปหดของในนาได้หรือว่าเฮ็ดนาได้นะครับผมถ้าเกิดว่าน้ำขาดน้ำเหลือจังใดเฮาสามารถเอาน้ำจากตรงนี้นะครับผมเป็นส่วนที่เฮาเฮ็ดเป็นหลุมขนมครกมีความลึกประมาณสี่เมตรนะครับผมดูดขึ้นไปใส่ตรงหน้าเขาได้นะครับ ทางน้ำเข้าก็ต้องมีทางน้ำออกมีทางน้ำออกก็ต้องมีทางน้ำเข้าครับผมฝังท่อ พี วี ซี ไว้นะครับผมได้ใส่บ่ได้ใส่เป็นอีกเรื่องนึงครับเรื่องของน้ำออกนะครับเนาะท่อนี้เป็นท่อน้ำออกครับเอาไว้ระบายน้ำเมื่อเกิดน้ำท่วมนะครับผมถ้าเกิดว่าปัญหาน้ำแล้งท่อตัวนี้ก็สิบ่ได้ใส่ประโยชน์นะครับผมตัวนี้ว่างลงไปประมาณหนึ่งฟุตจากพื้นดินเดิมนะครับแล้วก็มีการนะครับห่อห่มฟางอย่างสวยอย่างงามเลยนะครับถือว่าเฮ็ดได้ออกแบบออกมาได้บักอย่างดีลงโตแล้วครับแล้วก็ฝั่งนี้ที่เราเห็นนะครับผมเป็นโคก พื้นที่อยู่อาศัยมองที่ผมจอดรถนั้นไว้นะครับผมด้านข้างเขาก็สิดึงแต่ง slope ขึ้นให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับความสูงจากดินเดิมขึ้นไปประมาณนะครับผมหนึ่งเมตรห้าสิบเซนตรงนี้ยกสูงเป็นพิเศษเพราะว่าหนีน้ำท่วมนะครับผม นี่คันอยู่บุ้มสูงก็สิเห็นภาพประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นด้านหลังโซนที่เป็นหน้าเขานะครับตัวนี้ก็สิเป็นในโซนของสระน้ำที่เป็นลักษณะพีฟอร์มสวยๆกันแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ฮอดตรงนี้นะครับผมพี่น้องท่านใดที่เบิ่งคลิปมาฮอดตรงนี้แล้ว หูสึกว่าสงสัยอยากขอคำปรึกษาอยากสิเฮ็ดโคกหนองนาโทรมาปรึกษาหลุนชูโชคได้นะครับผมโดยวิศวกรโยธาออกแบบ เขียนแบบลงมือเฮ็ดเองนะครับผมโดยคนขับที่มีฝีมือและประสบการณ์สูงเนาะครับเนาะ หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์กับคนที่เบิ่งนะครับนะ ไว้ถ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไผอยากติดต่อนะครับผมเข้าไปเบิ่งเพจได้เข้าไปเบิ่ง YouTube หรือว่าเข้าไปเบิ่งในเว็บได้นะครับผมพิมพ์เข้าไปว่าชูโชคทวีทรัพย์รับขุดโคกหนองนาทั่วประเทศนะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า หก เก้า แปด นะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอยากปรึกษาอยากสิเฮ็ดหรือว่าสนใจสามารถโทรมาโทรมาเล่นนำกันได้โทรมาเว้านำกันได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกทุกเสียงทุกๆสายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ